ถ้าจะเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศที่มีอยู่ในท้องตลาด มีอะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาใส่ในสมการของเราในการที่จะเลือกซื้อครับอาจารย์
เครื่องฟอกอากาศมีอยู่หลักการทำงานอยู่ สองแบบใหญ่ๆแต่อาจจะมีแบบอื่นนะครับแบบหลักๆที่ใช้ที่หนึ่งเลยก็คือเป็นการกรองดื้อๆเลยใช้แผ่นกรองที่เราเรียกว่าเป็น HEPA ก็คือเป็น ซึ่งอาจจะเป็นกระดาษกรองอย่างเดียวหรืออาจจะสร้าง ไฟฟ้าสถิตในการช่วยดักจับเนี่ย ถ้าเป็นแผ่นกรองที่ใช้กับเครื่องฟอกอากาศที่จะกรอง ฝุ่น PM 2.5 วัดที่ 0.3 ไมโครเมตรเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น HEPA 13 นะครับ HEPA 13 นี่ก็คือมีความสามารถในการกรอง ฝุ่นขนาด 0.3 ไมโครเมตรได้ประมาณ 99.97% นะครับ
อืม
แต่ถ้าให้ถูกลงมาหน่อยก็เป็น HEPA 12 HEPA 12 จะ 99.5% เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีผลยังไงก็มีผลว่าถ้าเปอร์เซ็นต์สูง เครื่องเราดูดอากาศผ่านเนี่ยมันก็จะใช้เวลาสั้น ในการกรองฝุ่น
อืม
นั้นมันก็จะเจือจางฝุ่นที่อยู่ในห้องเราเนี่ยได้เร็วนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะหายใจอากาศบริสุทธิ์ได้เร็วขึ้นกว่าเครื่องที่มี
อืม
การกรองที่ต่ำกว่า นี่การกรองอีกแบบหนึ่งก็คือการสร้างประจุ ionization ทำให้เกิดประจุ แล้วก็ไปจับฝุ่นมันก็มีประจุของมันเองนะครับแล้วก็เมื่อจับกับประจุที่สร้างจากเครื่องก็จะฟอร์มเป็น
อืม
อนุภาคขนาดใหญ่แล้วก็ตกลงพื้นเครื่อง
อืม
ประเภทนี้ก็คุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทั้งสองประเภทเนี่ยต้องใช้ให้เหมาะสมกับขนาดพื้นที่เขาก็มีวิธีการคำนวณเขาเรียกว่าค่า CADR หรือ Clean Air Delivery Rate ก็คืออัตราที่เครื่องจะฟอกอากาศ
อืม
ต่อพื้นที่เขาก็ใช้หลักง่ายๆว่าให้คำนวณพื้นที่ห้องของเราเป็นตารางฟุตนะครับ เครื่องที่มีเช่นสมมติห้องของเรา300ตารางฟุตนะครับ เครื่องฟอกอากาศไม่ว่าจะเป็นแบบHEPA หรือว่าจะเป็นแบบ ionization ต้องมีค่า CADR 200ค่า CADR เนี่ยเขาบังคับให้ถูกบรรจุอยู่ในสเปคของเครื่องนะครับนั้นเวลาเราซื้อต้องถามหา ว่าค่า CADR ของเครื่องเท่าไหร่นั้นถ้าห้องเรา300ตารางฟุตเราต้องใช้เครื่องที่มี CADR อย่างน้อย200ตาราง200ค่า CADR 200ถึงจะเพียงพอในการที่ฟอกอากาศ
อืม
นี่ถ้าเราไม่มี หรือเขาไม่ได้ระบุ CADR แล้วดูไม่ออกจริงๆเราก็ทดลองโดยการวัด outcome เลยวัดผลเลยฮะก็เอาเครื่องตั้งแล้วก็ในพื้นที่ของเราแล้วก็เปิดเครื่องสัก 5-10 นาทีโดยทั่วไป 5-10 นาทีเนี่ยด้วยแรงลมสูงสุดส่วนใหญ่เครื่องยังมีแรงลม3ระดับ1 2 3ถ้าเปิดระดับสูงสุดเสียงมันจะดังขึ้นเยอะๆเนี่ย ถ้าผ่านไป5นาทีแล้ววัดฝุ่นเนี่ยมันยังสมมติอย่างผมบอกตัวเลข25นะฮะหรือ50ก็แล้วแต่เนี่ยมันยังลอยอยู่ระหว่าง 25-50 ก็แสดงว่ามันไม่พอเนี่ย เป็นวิธีการทดสอบ
อืม
ง่ายๆนะครับการพิจารณาสเปคในการเลือกซื้อ
ครับคุณเจิมคุณจิราถามมาเรื่องของการตั้งวางเครื่องฟอกอากาศครับถ้าสมมุติว่าเลือกจะเป็นเครื่องฟอกอากาศแล้วจะตั้งยังไงเพราะว่าคุณเจิมคุณจิราบอกว่าเคยได้รับข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าเวลาตั้งเครื่องเนี่ยควรจะตั้งห่างจากผนังสัก2 ฟุตอย่างนี้ตั้งอยู่กลางห้องเลยไหมหรือว่าไปแอบแอบชิดๆหน่อยก็ได้ครับ
ถูกต้องครับก็คือคล้ายๆกับเราตั้งตู้เย็นนะครับจริงๆก็คือเครื่องพวกนี้ก็จะต้องมีทางให้อากาศเข้าใช่ไหมครับแล้วก็มีทางปล่อยอากาศออก นั้นเครื่องเนี่ยหนึ่งก็คือต้องไม่มีอะไรมาบังนะเช่นไม่ใช่ไปแอบหลังตู้อยู่ใต้โต๊ะหรืออะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นก็คืออยู่ในที่โล่งที่อากาศไหลผ่านเข้าและออกเครื่องเขาได้สะดวก อันที่สอง บางคนบอกว่ามันฟอกอากาศก็เอาไปไว้หัวเตียงใกล้ๆที่เรานอนยิ่งใกล้หัวเราก็จะยิ่งเราจะได้อากาศบริสุทธิ์เยอะขึ้นก็ไม่จริงนะครับเพราะมันก็ทำให้ ทั้งห้องนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเครื่องมันมี3ระดับพัดลมนะครับ เครื่องยิ่งดังเนี่ยคุณภาพยิ่งดีนะไม่ใช่ประสิทธิภาพจะยิ่งสูงนะฮะเครื่องยิ่งดังโดยทั่วไปเนี่ยในสเปคของเครื่องอันหนึ่งเขาจะต้องแจ้งว่าเครื่องนั้นเนี่ยในระดับที่1ดังกี่เดซิเบลระดับที่3โดยทั่วไประดับที่3เนี่ยอยู่ประมาณ60เดซิเบลซึ่งรบกวนพอสมควรนั้นก็ถ้าใครเอาไปวางหัวนอนอาจจะรบกวนการนอนแต่คนที่ sensitive ต่อเสียงมากๆแทนที่จะได้อากาศบริสุทธิ์อาจจะได้เสียงรบกวนระหว่างการนอนนั้นก็อยู่ตรงไหนก็ได้ของในห้องนะครับอย่างที่บอกว่าห่างผนังแล้วก็ไม่มี วัสดุอุปกรณ์อะไรมาขวางกั้นช่องทางที่จะทำงานของเขาอันนั้นก็ได้ผลหมดครับ